หมอเบียร์ครับ มีลูกยากทำยังไงได้บ้างครับ
อันนี้จะถามเหมือนรู้สึกว่าตัวเองเป็นหมันใช่ไหมนิยามของคำว่าเป็นหมันก็คืออะไรมีต่อเนื่องในเวลา1 ปีและยังไม่มีลูกแบ่งเป็น2สาเหตุสาเหตุหนึ่งก็คืออะไรไม่ขยัน หรือเอาแค่ง่ายๆหย่อนณวันที่ไข่ตกไม่ได้ทำการบ้านอันเนี้ยเพิ่มได้คืออะไรทำรอบให้ดีจะได้ขยันให้ตรงกับวันที่ไข่ตกประเด็นที่2ก็คือคุณมีน้ำเชื้อที่ผิดปกติความหมายของคำว่าผิดปกติสเปิร์มอาจจะมีน้อยมากไม่มีหรือสเปิร์มไม่แข็งแรงในมุมของปัญหาพวกนี้สาเหตุเกิดได้นะครับมีหลายๆปัจจัยถ้าในคนที่รู้สึกว่าหมอครับผมก็ขยันนะแต่รู้สึกว่าเอ๊ะไม่มีลูกสักทีเข้ามาให้ตรวจได้ครับว่าอย่างน้อยน้ำเชื้อเราผิดปกติไหมพวกนี้จริงๆรักษาและแก้ไขได้ส่วนถ้าคนที่เขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องหมอไม่ขยันจริงๆด้วยอันนี้อยากเพิ่มรอบให้รู้สึกว่าได้เต็มที่ตรงกับวันที่ไข่ตกก็เข้ามาได้เหมือนกันครับเรื่องเพิ่มรอบเนี่ยบอกได้เลยเติมได้ unlimit